คุณมากค่ะ และท่านสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนิธิธรตั้งสกุลนะครับ เรียกผมว่าพี่นิกได้นะครับ จากบริษัทชื่อว่า smileFOKUS นะครับหรือ Focus ที่รอยยิ้มนะครับ ผมทำอยู่ 3 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 คือ Loyalty Platform ถ้าพูดง่ายๆคือทำยังไงให้ลูกค้าเดิมของคุณกลับมาหาคุณอีกครั้ง หลายๆท่านอาจจะนึกถึงว่าเราจะไป TikTok ดีไหม ไปให้เจนี่ช่วยขายหาลูกค้าใหม่ บางครั้งลืมว่าลูกค้าเดิมเนี่ยถ้าเขากลับมานะ Pareto Rule 20% ของลูกค้าของคุณสามารถสร้าง revenue ให้คุณได้ 80% ถ้าเราโฟกัสกับเขานะครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะฮะ เรื่องที่ 2 คือเรื่อง CRM ครับ ค่อนข้างน่าแปลกใจว่าตอนนี้ยุคมันเร็วมาก Digital Disruption มาถึงโลกของ AI แต่หลายๆองค์กรบางครั้งไม่มีแม้กระทั่ง Data ไม่มีลูกค้าเดินเข้ามาถึงปั๊บจ่ายเงินออกไป เราไม่รู้จักลูกค้าไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 2 เรื่อง CRM เรื่องที่ 3 ที่ผมทำนะครับก็คือเรื่องของ Employee Engagement ดูตัวเลขจากทาง Deloitte Consulting McKinsey ของปีนี้นะฮะ 2025 ค่อนข้างน่าตกใจว่า Employee พนักงานของเราเองไม่ค่อย engage องค์กรครับเงียบได้เงียบนะฮะถ้าหัวหน้าไม่สั่งไม่ทำนะมีอะไรถ้าไม่ช่วยเหลือจริงๆ ถ้าไม่ได้นั่นจริงๆ ผมขอเงียบๆอยู่หลังห้องนะครับทำยังไงจะให้เขามา participate กับเรานะครับสามเรื่องที่ผมทำตอนนี้เรื่องของทักษะที่สำคัญเนี่ยจริงๆเราเห็นด้วยกับทุกๆท่านเลยนะฮะตั้งแต่ภาษาทักษะภาษาอังกฤษทักษะเซลล์นะฮะทักษะ creativity ทักษะเอ๊ะการสงสัยอย่างเงี้ยจำเป็นหมดเลยครับผมผมอยากเสริมนิดเดียวครับคือเรื่องของขออนุญาตเปรียบเทียบนิดนึงนะเหมือนตะเกียงวิเศษ ที่เราสามารถเมื่อไหร่ก็ตามเราหยิบมันมาแล้วเราขัดมัน มันจะมียักษ์ออกมาแล้วยักษ์ตัวนี้จะพาเราไป ผมเชื่อว่าตะเกียงนี้มีจริง แล้วมีอยู่ในทุกบริษัท ตะเกียงวิเศษที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือวัฒนธรรมองค์กรครับ แต่วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยหลายๆ ครั้งณวันนี้นะลอง survey กับพนักงานของเราก็ได้นะครับ ลอง random เดินไปหาเขา น้องวัฒนธรรมองค์กรของเรามีกี่ข้อมีอะไรบ้าง อาจจะแปลกใจว่าเขาจำไม่ได้ ที่จำไม่ได้เพราะว่า ไม่แน่ใจมันอาจจะเคยบูมมาแล้วรอบหนึ่งมีที่ปรึกษาเข้ามาสร้าง เรามีติดผนังห้องเรามีอะไร แต่สุดท้ายเราไม่ได้ทำครับ เลยว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยและเราสามารถทำเรื่องนี้ให้สนุก เช่น สมมติว่าวัฒนธรรมองค์กรมีข้อหนึ่งเช่น speed นะแล้วเมื่อเช้าเจ้านาย ขอลูกน้องไปว่าช่วยทำนี้ให้พี่หน่อย ภายใน1 ชั่วโมง ลูกน้องก็กลับมาถึง เรียบร้อยแล้วครับพี่ หัวหน้าสามารถที่จะส่ง reward สามารถที่จะส่งคำขอบคุณไปที่ลูกน้อง เราขาดกันเยอะมากนะครับในองค์กรนะวันนี้บางครั้งประชุมเครียดๆลืมขอบคุณซึ่งกันและกัน นะฮะแต่ถ้าเราสามารถมาขอบคุณซึ่งกันและกัน โดยใช้วัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยเป็นตัวหล่อหลอมทักษะทุกทักษะแล้วเดินไปด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าทักษะนี้สำคัญไม่แพ้กับทุกทักษะที่ท่านกล่าวมาครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้คาดว่าหลาย ๆ คนที่ฟังน่าจะนำไปปรับใช้ทั้งกับการทำงาน แล้วก็ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะพี่นิว
ครับผม